ข้อยว่าสิปล่อยผ่านแล้วล่ะ ให้ผมบอกแหน่เด้อ ผมว่าสิปล่อยผ่านแล้วล่ะพี่น้อง แต่ข้อยอดบ่ได้อีหลี อดไม่ได้จริงๆ อดไม่ได้เรื่องอะไรรู้ไหม สวัสดีครับผม พี่สลา FC จากซิดนีย์ออสเตรเลียเด้อ สวัสดีครับ มีหน่อยก็เว้าตามหน่อยเนาะพี่น้อง เพราะว่าบอสมีธุระ ผมมีธุระ ผมก็สิออกไปร้านไปหยัง บ่กินแม่นล่ะกูสูน คืออย่างนี้ คือผมเห็นหลายรอบแล้วที่แบบว่า เมื่อกี้ผมแอบเข้าไปส่องใช้เพจบอสโนตบอสดาก ไปส่องหมอกรวิน ไปส่องว่าลาวโพสต์อีหยังแน่ เป็นหยังคือมีอันคอมเมนต์มาว่าผม อินบ็อกซ์มาว่าผม มีคนส่งอินบ็อกซ์มาต่อว่าผม ผมไปดูในสแปมเนาะ มันขึ้นแจ้งเตือนเนาะ ว่าผมไม่ให้เกียรติหมอ ชอบด่าหมอ ข้อยถามเนี่ย คันเขาบอกให้ข้อยด่า เธอ ข้อยสิด่าติ ฟัง ฟัง ทำความเข้าใจ กูสูน ฟังผมทำความเข้าใจก่อน เธอ เวลานางเครียดนางอะไรอะ รู้ไหมนางบอกข้อยว่าไง เธอ ด่าฉันหน่อย เธอด่าฉันหน่อย ฉันเครียด เอา มักให้กูด่า อย่าพึ่ง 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 ฉันอัดคลิปก่อน ฉันอัดวิดีโอก่อน ฉันก็บ่สนใจ ฉันก็ด่าๆ ของฉันไป ฉันก็ด่าของฉันไป แล้วมีคนมาด่าฉัน บอกว่าฉันไม่ให้เกียรติหมอ ฉันพูดหยาบ ฉันสงสารหมอ ฉัน ทำไมไม่ใส่ ทำไมวิธีบอกรักเป็นพันเป็นหมื่น ทำไมไม่บอกรัก ก็แฟนกูมักแบบนี้ ประเด็นนั่นน่ะ กูก็บ่ได้อยากด่าอยากป้อยดอก แต่มันน่ะมักแบบนี้ ยามมันเครียด ยามมันเฮ็ดงานมาเมื่อยๆ ด่าฉันหน่อย สิกูเฮ็ดจั่งใดอีก จึงสิถืกใจ สูน ส่งอินบ็อกซ์มาด่าเฮา แคปอันเพิ่นอันมาด่าเฮาว่า โอ้ย ถ้าฉันจะด่ากันแบบโกรธเกลียดกันนะ ฉันไม่ด่าออกสื่อค่ะ ขอบคุณครับพี่ละอองดาว พี่ละอองดาวเป็นคนที่ทำให้บอสมีความสุข เขาบอกให้ผมด่าแม่ พี่สาลา พี่สาลานี่ พี่สาลานี่ เขาบอกให้ผมด่า เขาเฮ็ดงานเมื่อยๆ มา เธอด่าฉันหน่อย เธอฉันเหนื่อยด่าฉันหน่อย เจ้าสิข่อยจังใดก็ถามเจ้าแหน่ ให้กูถามแหน่ ส่งข้อความมาด่ากูนี่ ส่งมาสแต็กอีหยังกูถามแหน่ วิธีบอกรักของพวกกูอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ ศูนย์ ว้าย อีกกี้ของแท้ พี่กี้ พี่กี้สวัสดีครับ ศูนย์ มาว่าเฮา มาด่าเฮาเสียหายๆ ว่าใส่คำหยาบกับหมอจังซั่นจังซี่ เขาเป็นฮอดหมอฮอดคัน หมอก็เป็นคน มันก็มีความรู้สึก มันมักแบบนี้ คันเว้าม่วนนำมันน่ะ มันย้าน ฉันไม่อยากแขวนนะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า คนนะ แคปไอ้แม่นๆ เพิ่นไปอ่านอันในหมอ แต่เพิ่นมาด่าเฮา ว่าข่อยไม่เกียรติหมอ ยืนค้ำแอวด่าจังซั่นจังซี่ ว่าข่อย โอ๊ย แต่เจ้าโตมัน มันก็ยังบ่ว่าหยัง มันแฮ่งมักแฮ่งม่วน มันแฮ่งเอาไปลงให้หมู่เจ้าเบิ่ง